โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวครับไปที่เวลาตีสามตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูแล่มอันดับ สิบแปด เปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดอันดับ สิบสอง ฟูแล่มเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบหก แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับแมนซิตี้มา ศูนย์ต่อสาม นะครับต้องลุ้นในรายของทอมไคนี่กัปตันทีมแต่ว่าหลังๆก็ไม่ได้ลงอยู่แล้วนะครับตัวหลักๆเป็นองเดอองกิซ่าครับแนวรุกอเดโมล่าลุกแมนจอชมายาอีบันกาบาเลโลเหมือนเดิมรวมไปถึงบ๊อบบี้รีดด้วยนะครับฝั่งของทีมเยือนอย่างลีดส์มีอยู่ สามสิบหก แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชลซีมา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับสภาพทีมต้องลุ้นในรายของแพทริกแบมฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งที่เหลือเนี่ยคาวิลฟิลิปเล่นตัวรับแนวรุกริมเส้นนะครับราฟินยากับแจ็คแฮร์ริสันมีไทเลอร์โรเบิร์ตเล่นตัวรุกด้วยนะครับเกมหน้าที่เจอกันลีดส์เปิดบ้านชนะ สี่ต่อสาม ครับแน่นอนก่อนเกมใกล้เคียงสูสีครับเรียกได้ว่าเสมอไหนเสมอกันนะครับปัญหาของลีดส์คือถ้าแพทริกแบมฟอร์ดลงไม่ได้นี่ถือว่าเสียหายมากนะครับหรือต่อให้ลงได้ก็ต้องดูว่าสภาพร่างกายสมบูรณ์แค่ไหนในขณะที่ฟูแล่มถือว่ามาดีมากๆนะครับถ้าไม่นับเกมกับแมนซิตี้ช่วงหลังที่ถือว่ามีลุ้นหนีในการตกชั้นได้เลยครับผู้เล่นอย่างจอชมายาเดโมล่าลุกแมนรวมไปถึงอีวันกาบาเลโลเนี่ยกำลังเล่นได้อย่างเข้าขารู้ใจครับดูแล้วเนี่ยเกมเนี้ยผมมองว่าลีดส์นี่ทรงเดิมครับมาเปิดเกมใส่ดูแล้วฟูแล่มสู้ได้สบายครับในทรงบอลแบบนี้ครับวัดใจไปที่ฟูแล่มนะครับกำลังหนีตกชั้นผมมองว่าคืนวันนี้ไม่แพ้แน่ๆเป็นอย่างน้อยครับลุ้นถึงชนะเก็บสามแต้มเพื่อหนีตกชั้นให้เชียร์ฟูแล่มเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
เคยโดนโกงมาเว็บนี้เราไม่โกง เอส ซี ซี เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้ผมโอน ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ตรงนี้.